อโนซูโบ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกับครัวอโนซูโบครับ คั่วลงไปแล้ว เราก็ใส่บักพริกลงไป
ก็พริกสดเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว ขอน้ำในแก้วนะ ล้างครกพอดี เนี่ย อโนซูโบ อ่ะ ไปเลย ลงเลยบ่
บ่ให้มันเดือดแน่บ่
ควันขึ้นเลยเด้ ดึงดูแต่น้ำ
ไอ้เหี้ย ปรุงไหมพ่อใหญ่
ชูรส
ใส่เบิดหั่นละ
ใส่เลย
เลื่อนเดี๋ยวน้อยเดียวนึง
โอ้ย ขอความ
ข้างล่างตัวนั้นก็บ่ใส่
อะไร
ชูรส เหลือน้อยเดียวนะ
ไอ้เหรอ เป็นหวานแน่บ่
โอ้ย เอาอยู่บนหอม พอตัวนี้ แนวเข้ม
โอ้ ใส่หมดเลยตัวนี้เนาะ ซอสหอยนางรม ซอสนั่นซอสนี่ น้ำตาล
ซอสฝาเขียวนี่มันเข้มกว่าน้ำตาลเลย
เบิดแนวใส่ดอก
บัดตาเอา
มาบ่ค่อยดีปานใดเด้
บัดตา บัดตา
นี่เขาจะเร็วๆ เนาะ
บัดตาเอาอันซอสฝาเขียวไปใส่ต้มมันสิผสมอัน
มันบ่คือหมักแต่ก่อนเด้ มันเย็นเขาจะเร็วๆ เลย เอาช้อนไว้ด้วยนะวุฒิ
หืม
เอาไว้หมดเลยนะช้อนนี่
ไว้กับเจ้าอ่ะ
ไม่จะเก็บไว้เป็นถุงไว้หมดเลย
เออ ไว้ในถุงเลยก็ได้ ไปแอบอยู่ในถุงมันเนาะ ซ่อนชมซื่น <laughs> ตั้งห้าอันเนาะ
อยู่ในมันมีเต้าเจี้ยวซะอีก
ใส่เต้าเจี้ยวอีก
บ่ คันมีก็ใส่ เต้าเจี้ยวมันนัวคือกัน มันจะยังเข้มยังวะ การผัด
เอาไป
มาเลยเชฟ
โอ้ มาเกี่ยวนะครับ ตัวนี้คุณ ทะเบียนรถ 7732 เนี่ย โอ้ เจ็บปวดเลย